สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวครับ วันนี้ครับผมเรามาดูเจ้า NextGen Everest นะครับ Turbo นะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นครับ เป็นตัวเทรนครับ ราคา 1,334,000 บาทอ๋อและสีขาวมีสีขาวกับสีส้มนะครับ ที่เพิ่มราคา 12,000 บาทนะครับผม ไปชมกันเลยครับว่า NextGen Everest ตัวเทรนนี่มีอะไรกันบ้างนะครับผม กระจังหน้ารังผึ้งขนาดใหญ่นะครับผมสีดำระบายแผงใหญ่ๆแบบนี้เวลาที่ขับไม่ต้องห่วงเรื่องการระบายอากาศนะครับผม ระบายอากาศความร้อนได้ดีแน่นอนนะครับผม นี่ครับ เป็นตัวเป็น ข้างหน้านะครับสัญลักษณ์แบบเป็นกระจังแบบมีโครเมียมตัดนะครับตัวสัญลักษณ์ฟอร์ดนะครับผมด้านนี้ มาด้วยข้างหน้านะครับมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ4จุดนะครับผม พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ นี่ มีขอบโครเมียมตรงนี้ด้วยครับสวยๆไฟตรงนี้เป็น LED นะครับมี Daytime Running Light นะครับเป็นแบบ C cam นะครับ กระจังหน้าที่จากเจ้าของเดิมนะครับผม มาส่วนในด้านข้างครับคิ้วล้อขนาด3นิ้วนะครับเป็นสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถนะครับผม นี่ ครับอันนี้นะครับผม Next Gen ทุกตัวไม่ว่าจะ Ranger หรือ Everest นะครับ รุ่นใหม่ๆโช้คจะอยู่ด้านนอกหมดครับทำให้การขับขี่ดีขึ้นแล้ววงเลี้ยว แคบขึ้นครับ สามารถ control ได้ดีขึ้นนะครับผมบรรทุกของได้ ดียิ่งขึ้นนะครับผม ด้าน ข้างล่างนะครับเป็น อันนี้เป็นแม็กขอบ18นะครับ ยางรัดมาด้วยยาง25565นะครับผมขอบ18เป็นลาย นี่ครับเป็นโครเมียมนะครับลายเหมือน จะพูดว่ายังไงดีเหมือนไขควงครับผมเป็นสีแบบบอลเงิน ไทเทเนียมแบบเงาๆหน่อยครับ ดูเข้ากับรถมากยิ่งขึ้นนะครับผม อ๋อตัวนี้เป็นเจ้าเทอร์โบเดี่ยวนะครับผม ด้านข้างครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับผม นี่สีขาวด้านนี้เลยครับผม รุ่นนี้ตัวเริ่มต้นยังไม่มีเจ้าตัวเทนยังไม่มีกล้อง360องศานะครับ ยังไม่มีระบบนี้เข้ามาแต่กุญแจป้องกันการขโมยมีแบบ immobilizer ครับผม นี่กุญแจอยู่ในตัวเราสามารถเปิดได้เลยนะครับ นี่พามาชมเจ้าด้านในดีกว่าครับ นี่ครับที่จับเจ้าดีไซน์ด้านในเป็นแบบใหม่นะครับผม กระจกอันนี้สามารถปรับและพับไฟฟ้าได้นะครับจาก ด้าน ปุ่มด้านนี้เลยครับสามารถพับกระจกนะครับผมปรับก็ตัวนี้ได้เลย มือจับด้านใหม่ข้างในก็จะเป็น พลาสติกไฟเบอร์อย่างดีนะครับกับ ตัวหนังนะครับผม นี่ส่วนด้านในครับ พามาดูเลย ตัวเริ่มต้นนะครับผม นี่เราจะมีนะครับผม อันนี้นะครับเป็นคิ้ว เป็นสีดำนะครับ เหมือน piano black นะครับ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม ด้านขวานี่ก็จะใช้เกี่ยวกับหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ ด้านนี้ ด้าน ซ้ายก็จะใช้กับพวงมาลัยตัวหน้าจอที่เป็น 10 นิ้วนะครับ ต่อบลูทูธได้ มี cruise control ได้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ e-pass ไฟฟ้านะครับผม เมื่อตอนที่เรายังไม่ได้ขับใช้ความเร็วมาก เราจะทำให้พวงมาลัยจะเบานะครับ แต่เมื่อเราใช้ความเร็ว 120 เนี่ย จะทำให้พวงมาลัยจะหนักขึ้นและนิ่งขึ้น balance ดีขึ้นนะครับผม คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ ส่วนตัวนี้ด้านในนะครับผม จะมีตัว Wireless Charger ครับ นี่เข้ามาให้เลย นี่ Wireless Charger นะครับผม แล้วก็มีตัวเบรกมือไฟฟ้าครับ แล้วก็มีเป็น ตัวเตือนนะครับ เวลาที่ รถมาด้านข้างนะครับผม นี่สามารถเลือกเปิดปิดได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นตัว เซ็นเซอร์นะครับ เราสามารถปิดได้นะครับ อันนี้เป็น สามารถตัว ESP นะครับ เราสามารถจะเลือกติดได้เวลาถ้ารถเจอถนนลื่นหรือเปียกเนี่ยมันมีการทำเลื่อนถลายแต่ถ้าเราปิดออกเราเจอถนนลื่นรถอาจจะหมุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราไม่ควรปิดนะครับ ไอตัวนี้นะครับเป็นสามารถเป็นเลือกโหมดเป็นธรรมดาปกตินะครับผม Eco แล้วก็ลากจูงนะครับผม อันนี้สามารถเลือกโหมดขับได้นะครับ นี่ครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับ ก็จะมี ปรับแอร์จากตัวด้านหลังนะครับผม แล้วก็จะมีตัวช่อง 12 โวลต์นะครับ นี่ครับ มาดูต่อกันได้เลยนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ นี่ ดีไซน์ด้านหลังครับ นี่จะมีสัญลักษณ์ Everest นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังที่ออกทางด้านจอ 10.10 นิ้วด้านหน้านะครับ sync เป็นระบบ 4A นะครับผม ตัวนี้จะเป็น อัตโนมือนะครับ <laughs> ไม่ใช่อัตโนมัตินะครับผม นี่ ตัวนี้ ปรับเบาะแบบอัตโนมือครับ ใส่ถุงก๊อฟได้สบายๆเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า NextGen Everest ตัว Trend ราคา 1,334,000 บวกค่าสีด้วยอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับผม ตัวเริ่มต้นแบบคุณลูกค้าที่อาจจะไม่ชอบระบบไฟฟ้าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์คุณลูกค้าที่สำคัญได้รถเร็วด้วยนะครับผม ผมขอฝากโปรโมชั่นดีๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมดาวที่ 25% เริ่มต้นดอกเบี้ยที่ 2.09 นะครับผม ถ้าอยากได้อะไรพิเศษเนี่ยก็ติดต่อเบอร์ข้างล่างครับ 0867827453 ฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube Ford โปรดี by แจ็คด้วยนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เราส่งเรื่องให้กับไฟแนนซ์